ร่างกายของคุณสามารถทำสิ่งมหัศจรรย์ได้ด้วยตัวมันเอง แต่ถึงอย่างนั้นคุณก็อาจมีคุณลักษณะบางอย่างที่ทำให้คุณโดดเด่นจากฝูงชนขนาดใหญ่ทั้งหมด ซึ่งอาจเป็นได้ตั้งแต่การมีขนตายาวเป็นพิเศษ การมีข้อนิ้วเพิ่มเข้ามา หรือกระทั่งการมีลายนิ้วมือแค่เส้นเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นมาดูกันว่าคุณโดดเด่นไม่เหมือนใครแค่ไหน คนมากมายห่อลิ้นได้แล้วก็มักเอาไปใช้เล่นสนุกกันในงานปาร์ตี้ แต่มีคนแค่ราว 15% เท่านั้นที่ห่อลิ้นเป็นรูปใบโคลเวอร์ได้ อยากได้ช่อดอกไม้บนลิ้นหน่อยไหมล่ะ มีผู้คนแค่ราว 3% ของคนบนโลกทั้งหมดที่มีรูปตัว X บนฝ่ามือทั้งสองข้าง ดูมือของคุณสิ บางทีคุณอาจจะเป็นหนึ่งในคนที่โชคดีก็ได้ และบางคนก็กล่าวว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของบุคลิกที่เข้มแข็ง คุณสามารถทำให้ลูกตาของคุณเหล่มาชนกันเองได้หรือเปล่า ผู้คนแค่ราว 6% ของประชากรในโลกสามารถกลอกตาทั้งสองข้างไปมาอย่างรวดเร็วได้ ดูแปลกๆนะ แต่จริงๆแล้วมันก็คือการเคลื่อนไหวลูกตากลับไปกลับมาอย่างรวดเร็วเท่านั้นเอง ดังนั้นมันจึงขึ้นอยู่กับความแข็งแรงของกล้ามเนื้อลูกตาของคุณ คุณอาจจะฝึกฝนได้ถ้าคุณต้องการ เป็ด นกนางนวล ตุ่นปากเป็ด สัตว์ทั้งหมดนี้มีอย่างหนึ่งเหมือนกัน นั่นคือเท้าเป็นพังผืด เช่นเดียวกับคนราว 0.5% บนโลก สภาพที่พบได้มากที่สุดของผู้โชคดีเหล่านี้ก็คือ นิ้วที่ 2 และ 3 ของพวกเขาจะมีพังผืดเชื่อมต่อระหว่างนิ้วทั้งสอง บางคนมีลักษณะอันหายากไม่เหมือนใคร จะมีข้อต่อนิ้วมือที่ยืดหยุ่นมากซะจนงอเข้าหรือออกก็ได้ ไม่มีใครรู้ว่ามีกี่คนที่ทำแบบนั้นได้บ้าง แต่คุณสามารถลองทดสอบได้นะว่าคุณเป็นหนึ่งในนั้นหรือเปล่า แล้วก็มีคนในจำนวนเท่าไหร่ไม่รู้ที่ข้อต่อนิ้วของพวกเขาเกินมา1หรือ2ข้อเหมือนกัน มันงอได้เหมือนปกติธรรมดา และไม่ก่อให้เกิดความไม่สะดวกสบายใดๆ มีสภาวะหนึ่งทำให้เนื้อเยื่อที่ก่อตัวขึ้นระหว่างที่คนคนนั้นอยู่ในครรภ์ยังคงหลงเหลืออยู่ และปิดทับส่วนลูกตาของพวกเขา ซึ่งทำให้ลูกตาของคนคนนั้นดูเหมือนมีรอยด่างตรงกลาง และมีเส้นใยเชื่อมติดกับม่านตากระจายตัวไปในทุกที่ทุกทาง มีคนราว 2% ที่มีภาวะตาขี้เกียจ ซึ่งเป็นอาการที่เกิดขึ้นตั้งแต่ก่อนเกิด เมื่อสมองมุ่งเน้นพัฒนาตาข้างหนึ่งมากกว่าอีกข้าง ผลก็คือตาข้างหนึ่งมักจะมองไปอีกทางจากที่ควรจะมองเสมอ ในขากรรไกรของคุณมีกล้ามเนื้อเล็กๆที่ช่วยกั้นเสียงให้ระหว่างเคี้ยว ปกติมันจะคลายตัวอยู่เสมอ แต่ถ้าคุณจงใจเกร็งกล้ามเนื้อส่วนนั้น คุณจะได้ยินเสียงลั่นในหัวของคุณเอง มีคนแค่ราว 16% ที่ทำแบบนั้นเองได้ แต่คุณจะทำไปทำไมล่ะ คุณทำรูจมูกให้บานด้วยได้ไหม ถ้าคุณทำได้ คุณเป็นหนึ่งใน3ประชากรในโลกที่ทำแบบนั้นได้ ที่จริงเราทำจมูกบานกันโดยไม่ตั้งใจบ่อยครั้ง แต่มีคนไม่มากที่ขยับกล้ามเนื้อจมูกตามที่ต้องการได้ ตาของคุณจะทั้งโฟกัสภาพและไม่โฟกัสอะไรเลยอยู่ตลอดเวลา แต่มีคนราวครึ่งหนึ่งของประชากรบนโลกของเราที่ควบคุมพวกมันได้ พวกเขาผ่อนคลายกล้ามเนื้อตาได้โดยทำให้มันไม่ต้องโฟกัสกับอะไร แล้วก็มองไปในทิศทางที่ต่างๆได้ พวกเราทุกคนยักคิ้วได้มันเป็นกิริยาอย่างหนึ่งที่เอาไว้ล้อเลียนกัน แต่ก็มีแค่บางคนเท่านั้นที่ยักคิ้วข้างเดียวได้เช่นกัน ถ้าคุณเลิกคิ้วข้างเดียวได้ คุณมักจะทำได้แค่ข้างเดิมๆเท่านั้น แต่ถ้าคุณขยับคิ้วทั้งสองของคุณได้ตามใจ คุณจะเป็นหนึ่งในคนที่หายากยิ่งขึ้น แล้วคนที่ทำแบบนั้นได้ก็มักขยับใบหูของพวกเขาได้ด้วยนะ ทั้งแบบข้างเดียวหรือทั้งสองข้างเลย มือที่เคลื่อนไหวได้มากผิดปกติ เป็นอีกกลุ่มหายากที่มีแค่ราว 5% ของประชากร สภาวะนี้ทำให้พวกเขางอมือหรือนิ้วกลับมาด้านหลังได้ และบางคนรับของจากด้านหลังได้เลยด้วยซ้ำ ส่วนที่โชคดีน้อยกว่านั้น แต่หายากไม่น้อยยิ่งกว่าก็คือคนที่ลิ้นติดกัน นั่นคือลิ้นของคุณจะผูกติดกับส่วนล่างของปากแน่นหนากว่าปกติ มีคนราว 5% ที่เป็นแบบนี้ และทำให้เกิดความไม่สะดวกสบายหลายอย่าง โชคไม่ดีจริงๆ อีก 5% ของประชากรมนุษย์มีความเป็นเอลฟ์แบบลับๆ ก็อาจจะไม่ใช่แบบนั้นซะทีเดียว แต่ลักษณะที่หาได้ยากนี้คือคนที่มีใบหูชี้แหลมดูคล้ายเอลฟ์มาก สภาวะนี้เกิดจากการที่ส่วนปลายของหูพับเข้าไปมากเป็นพิเศษ ซึ่งก็ยังคงไม่มีใครรู้เหตุผล มีคนราว 4% ของประชากรที่มีภาวะนิ้วปุ้ม ซึ่งก็คือนิ้วโป้งจะมีความยาว 2/3 ของมาตรฐานปกติ แบนและกว้างขึ้นในช่วงปลาย ภาพในฝา